สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาฝากเงินเข้า YLG Gold Saving กันนะคะ เอาไว้ออมทองเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนค่ะ จากนั้นไปเลือกที่ถุงเงินอันที่ สาม ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเลือกตรงที่ฝากเงินค่ะ พอกดมาที่ฝากเงินแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่จำนวนเงินที่เราอยากจะฝากเข้าไปนะคะ เช่นวันนี้เราอยากฝาก หนึ่งร้อย บาท เราก็พิมพ์ไปเลย หนึ่งร้อย บาท เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกช่องทางในการชำระเงินค่ะ มันจะมี สาม ช่องทางด้วยกันแบบแรกคือ Internet Banking ก็จะมี สาม เจ้านี้นะคะ แต่ว่าจะเสียค่าธรรมเนียมเนาะครั้งละ สิบ บาท แบบที่ สอง ก็คือเป็นบัตรเครดิตค่ะ ก็ตัดบัตรได้เลย แต่ก็จะมีค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะ แต่วันนี้เราจะฝากแบบไม่เสียค่าธรรมเนียม นั่นก็คือวิธี คิว อาร์ Code เราก็เลือกมาที่ คิว อาร์ Code แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่พินลงไปค่ะ แล้วก็กดที่ชำระเงินได้เลย เสร็จแล้วก็รอ คิว อาร์ Code จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะต้องเซฟ คิว อาร์ Code เนี้ย แล้วก็ไปทำการโอนเงินที่ธนาคารที่เราจะชำระเงินนะคะ เสร็จแล้วก็สองเนี่ยจะแคปหน้าจอไว้ก่อน เพื่อที่จะไปเปิดในแอปธนาคารเนาะ เสร็จแล้วก็จะกดตรงปิดหน้าต่างนี้ค่ะ เขาก็จะบอกว่าถ้าหากว่าต้องการชำระในภายหลังก็ได้นะคะ แต่ต้องภายใน ห้า นาทีเท่านั้น ไม่งั้นก็ คิว อาร์ Code นั้นจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ โอเค หลังจากนี้เราก็ไปทำการโอนกันเลย อันนี้โอนเสร็จแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างได้ว่ามีเงินสด หนึ่งร้อย บาท เออ ตอนแรกสองไม่ได้เลื่อนให้ดูนะว่ามันมี ศูนย์ บาท ก็เข้ามาแล้วนะคะ หนึ่งร้อย บาท จบเพียงเท่านี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมและเงินเข้าทันที เติมได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะคะ เนี่ย อย่างตอนนี้สองก็เติมเงินตอน สี่ทุ่มครึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ